สองศูนย์ เนดัว kosong
อ่า dua kosong.
หกสองศูนย์ หกสองศูนย์อยู่ไหมเอ่ยหกสองศูนย์
Ah, ada tak?
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์ Ada. หนึ่ง
หกสองศูนย์
สองหนึ่งสองสามไปเลยโอเคต่อไป
ไปเลขที่ออกได้แก่หนึ่งศูนย์สามสามครับหนึ่งศูนย์สามสาม
อ่า
หนึ่งศูนย์สามสาม
Hai, akik lah tangan jalan belah-belah lah. Dengan tu naik saja kita boleh kat tiga siap. Ha, cip ต่อไป Ada, hai. Oh, boleh bola dah. Anak tengok kata lah. Okey. Ha, เลขต่อไปนะครับหนึ่งศูนย์โอ้ยหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่โอ้อ๋อตอนนี้อ๋อโอเคอันนี้เวลาได้เวลาหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ครับหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่
หัวเวลานะหัวเวลา
หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ครับ
ada tak?
อยู่ไม่เอ่ยอยู่ไม่เอ่ยอ๋อมาแล้ว
หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่
น้องผู้ชายด้วยถูกต้อง
Okey, boleh. Ayo. ต่อไปเลขที่ออก
ไปเลขที่ออกแปดหนึ่งครับแปดหนึ่ง Lapan satu แปดหนึ่งครับแปดหนึ่งอยู่ไม่เอ่ยแปดหนึ่งยกมือขึ้นครับแปดหนึ่งยกมือสูงสูง
แปดหนึ่งแปดหนึ่งอ่ะอ่ะ
แปดหนึ่ง
lapan satu อ้าว gapo boleh gapo tu แปดหนึ่ง gapo Oh koko Asia Sati นะครับโอ้อย่างดี
ต่อไปเป็นพัดลมนะครับ พัดลม
Kocok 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 Okey kocok lah Kocok ulang เลขที่ออก
เลขที่ออกได้แก่หกเจ็ดเจ็ดครับหกเจ็ดเจ็ดแน่ละtujuh
หก
tujuh หกเจ็ดเจ็ดครับ
อ่า หกเจ็ดเจ็ด
อยู่ไม่ เอ่ย
ada tak ada tak
ได้ป่ะหกเจ็ดเจ็ดครับอ่ะมาแล้ว
อ่า Aduh, kenapa kenapa? Ah, follow follow follow. Pak ni apa lah? Ah, follow pula. Follow apa? Okey, follow. Follow pula dah, follow pula. Ah, เลขที่ออกหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์สามศูนย์ครับหนึ่งศูนย์สามศูนย์ครับ
อ๋อหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์
หนึ่งศูนย์สามศูนย์อยู่ที่ เอ่ย
Ada tak? Ada tak?
หนึ่งศูนย์สามศูนย์ครับหนึ่งศูนย์สามศูนย์อยู่ไหมครับ
หนึ่ง.